ได้กลับไปบรรยากาศเดิมๆหลังจากที่อำลาวงการ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับภาพรวมกับการปลดล็อกด้วย
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ แป้งเนี่ยในฐานะเป็นอดีตประธานสโมสรท่าเรือนะแล้วก็เพิ่งรับตำแหน่งใหม่คือนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับคุณรวีโหลทองนะคะว่าจริงๆแล้วทั้งสองทีมเนี่ยเรามีมิตรภาพอย่างดีมา ด้วยกันมากแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าทั้งสองทีมทั้งเมืองทองและก็ท่าเรือนี่มีแฟนบอลที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็รักทีมตัวเองมากเรื่องราวที่มันเคยผ่านมาในอดีตเนี่ยมันน่าจะจบลงได้แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เองเนี่ยก็ทราบจากทางทีมท่าเรือนะคะว่าเราเองก็เตรียมความพร้อมเต็มที่นะคะเตรียมดูแลเรื่อง security ทุกอย่างอย่างเต็มที่ก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกก็ถือว่าวันนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมายังไงอันนี้แป้งพูดในฐานะที่เป็นนายกสมาคมนะคะแป้งก็คิดว่าเป็นเรื่องของผลการแข่งขันแต่เหนือสิ่งอื่นใดแป้งคิดว่ามิตรภาพหลังเกมเนี่ยแล้วก็การที่ในที่สุดเนี่ย เวลามีแข่งที่ท่าเรือก็จะต้องมีคนแฟนบอลเมืองทองแอบเข้ามาโดยไม่ใส่เสื้อเมืองทองเวลาไปแข่งที่เมืองทองก็มีแฟนบอลท่าเรือเข้าไปเชียร์โดยไม่ใส่เสื้อท่าเรือวันนี้เหตุการณ์อย่างนั้นก็ไม่ต้องมีอีกนะคะคือตรงไปตรงมานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในน้ำใจมิตรภาพนะคะของแฟนบอลทั้งสองทีมนะคะที่ต่างคนต่างรักทีมของตนเองอย่างเต็มที่นะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ทั้งสองทีมมอบให้เป็นวาเลนไทน์นะคะของทั้งสองทีมด้วยกันเองนะคะก็ต้องแสดงความยินดีกับ ทีมแบงคอกยูไนเต็ดด้วยนะคะที่ถึงแม้ว่าจะแป้งตั้งใจจะไปดูทีนี้รถติดมากมาที่นี่ก็มามอเตอร์ไซค์นะคะคือก็ทีมของBU นะคะก็โดนนำไป 2-0 แล้วก็ตามมาตีเสมอได้นะคะก็ถือว่าเหนือมากนะคะก็ในฐานะที่เป็นแบงคอกยูไนเต็ดเป็นทีมตัวแทนของคนไทยนะก็แป้งก็ขอแสดงความยินดีด้วยแสดงความยินดีกับคุณกระจรด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อ